มาต่อกันที่กระทรวงอุตสาหกรรมนะครับพัฒนาอุตสาหกรรมแฟชั่นภายใต้แนวคิด ดี สเปซ นะครับเพื่อเพิ่มมูลค่าแล้วก็ต่อยอดสินค้าสู่อาเซียนครับ กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมกระทรวงอุตสาหกรรมเปิดตัวแนวคิด ดี สเปซ เพื่อส่งเสริมพัฒนาผู้ประกอบการอุตสาหกรรมแฟชั่นคือดีไซน์การออกแบบผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปให้ตรงตามความต้องการของตลาดและสร้างจุดขายและการพัฒนาหรือว่า develop ศักยภาพการผลิตในอุตสาหกรรมแฟชั่นตั้งแต่กระบวนการผลิตการพัฒนาผลิตภัณฑ์การพัฒนาตราสินค้าการเชื่อมโยงสู่เครือข่ายการต่อยอดทางการค้าทั้งในและต่างประเทศผ่านสองกิจกรรมนะครับก็คือกิจกรรมพัฒนาผลิตภัณฑ์และต่อยอดตราสินค้าสู่อาเซียนและกิจกรรมเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตในอุตสาหกรรมแฟชั่นให้กับผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมแฟชั่นทั่วประเทศที่มีศักยภาพและมีตราสินค้ารวมทั้งผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี และกลุ่มวิสาหกิจชุมชนทั้งสิ่งทอและเครื่องนุ่งห่มเครื่องหนังและรองเท้าอัญมณีและเครื่องประดับคาดว่าจะมีผู้ประกอบการให้ความสนใจเข้าร่วมไม่น้อยกว่า หนึ่งพันเก้าร้อย คนและกิจการไม่น้อยกว่า สามร้อยเจ็ดสิบ กิจการ
กิจกรรมที่เราเปิดตัวในวันนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์ แล้วต่อยอดไปถึงว่าผู้ประกอบการซึ่งมีแบรนด์เนมแล้วเนี่ยทำอย่างไรจะทำให้แบรนด์เนมเนี่ยเข้มแข็งที่จะไปแข่งในอาเซียนได้นะคะ แล้วนอกจากนี้ก็มีกิจกรรมในเรื่องของเพิ่มผลผลิตนะเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตของผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมแฟชั่นนะคะอันนี้มีสองกิจกรรมด้วยกัน ซึ่งมีหน่วยงานที่ที่มาร่วมสี่หน่วยงานนะคะฉะนั้น ก็ถือว่า เรามีความตั้งใจแล้วก็มีกิจกรรมที่หลากหลายมากขึ้นนะคะจริงแล้วยังมีโครงการอื่นที่เราจะเปิดตัวไปเรื่อยๆนะคะมีโครงการที่พัฒนา นักออกแบบก็ดีนะคะ หรือ ในเรื่องของ การประกวดนักออกแบบนี้เป็นต้นนะคะการส่งเสริมการรับรู้ในเรื่องของอุตสาหกรรมแฟชั่นไทยเรา
สำหรับอุตสาหกรรมแฟชั่นของไทยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีมูลค่าส่งออก หกแสนเจ็ดพันสองร้อย ล้านบาท และก่อให้เกิดการจ้างงาน สองล้านสองแสน คน